นนะคะ อ่า ข้าวหนีหม้อแล้ว <laughs> น้องเล็กบอกว่าข้าวหนีหม้อแล้วใช่ไหมคะ ขอตัวนะคะนะคะ จากน้องเล็กขอบคุณมากๆเลยคุณบุญนำสวัสดีค่ะจากน้องสองจากน้องเล็กนะคะป้าตู่บอกว่าคุณบุญนำสวัสดีค่ะนะคะ คุณบุญนำก็บอกว่าป้าตู่สวัสดีครับนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเลยนะคะยี่สิบไลค์กับหนึ่งท่านนะคะ ทุกคนพี่ยูให้มาคนเดียวนะคะ ทุกคนคุยกันอยู่ลืมล่ำลืมล่ำพี่ยูบอกว่ามีอยู่คนเดียวนะคะ <laughs> พี่ยูให้มาเยอะๆหน่อยก็ได้นะพี่ยู <laughs> เออลุงป้าเหงา พี่ยูเอานางฟ้าเอาเทวดามาฝากหน่อยพี่ยู <laughs> คุยกับพี่ยูนะทุกคน ป้าตู่สวัสดีค่ะจากคุณบุญน้ำนะคะ ขึ้นไลฟ์เก้าสิบเก้านาทีไปเลยลุงป้าใช่ไหมเก้าสิบเก้านาทีใครจะมาอยู่เป็นเพื่อนล่ะน้องคิม <laughs> เอาเก้าสิบเก้านาทีไปเลยใช่ไหมอ่าเก้าสิบเก้านาทีก็คือ อ่าหนึ่งชั่วโมงกับกับสามสิบเก้านาทีใช่ไหมน้องคิม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณคุณคิมมากๆเลยนะคะ อ่า คุณคิมสวัสดีค่ะจากคุณบุญน้ำนะคะ คุณสาก็โบกมือแล้วขอบคุณคุณสานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะฝากเป็นกำลังใจให้คุณสาอาหารใต้นะคะ ทุกท่านก็มีไลฟ์สดหรือว่าบางทีก็เป็นอ่าพรีเมียร์นะคะ ช่วงเช้านะคะ คุณสาก็จะไลฟ์สดช่วงเช้าๆนะคะ ทุกคนน่าจะประมาณนี้ละหกโมงนิดๆนี่แหละค่ะทุกคนแล้วก็มีน้องอ่าน้องหนูนัทนะคะ น้องหนูนัทด้วยนะคะหกโมงนะคะไลฟ์สดนะคะ พี่คิมสวัสดีค่ะจากนุ่นน้ำฝนนะคะ คุณสาสวัสดีค่ะจากคุณบุญน้ำนะคะ บุญนำก็คุณคิมสวัสดีค่ะนะคะ จากคุณบุญนำนะคะ ขอบคุณคุณน้ำฝนมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆ คุณสาสวัสดีค่ะจากประตูนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะยี่สิบไลค์กับสามท่านที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะสามสิบเจ็ดนาทีนะคะสามสิบเจ็ดนาทีก็จะเหลืออีกแปดนาทีนะคะ ทุกคนเพียงจะอยู่สักแปดนาทีก็พอแล้วล่ะค่ะ ให้ได้สักสี่สิบห้านาทีก็พอแล้วค่ะทุกคน อ่า ได้สักประมาณนี้ก็โอเค แล้วตื่นมาก็ตีห้านิดๆนะคะ กว่าจะไปหาขาตั้งกล้องเจอนะคะจำไม่ได้ว่าตัวเองไปวางไว้ตรงไหนนะคะ เดินวนอยู่นั่นแหละ เดินวนอยู่นั่นแหละทุกคน สุดกว่าจะหาเจอก็ปาเข้าไปตีห้ายี่สิบเข้าไปแล้วอะกว่าจะขึ้นตั้งขึ้นไลฟ์นะ <laughs> ขอบคุณชีวิตบ้านๆนะคะ ขอบคุณมากๆฝากเป็นกำลังใจให้ชีวิตบ้านๆด้วยนะคะ คุณน้ำฝนสวัสดีค่ะจากป้าตูนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะ น้องเล็กก็ให้กำลังใจมานะคะ ชีวิตบ้านๆก็บอกว่าสู้ๆนะคะโบกมือให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนมีธุระหรือว่าจะต้องไปขึ้นไลฟ์ก็ไปได้เลยนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะสามสิบเจ็ดนาทีนะคะสามสิบเจ็ดนาทีแล้วนะคะสามสิบแปดแล้วค่ะทุกคนสามสิบแปดก็จะเหลืออีกเจ็ดนาทีนะคะ ทุกคนค่ะ บุญนำสวัสดีค่ะจากคุณน้ำฝนนะคะกำลังใจจากน้องเล็กด้วยนะคะ จากที่บ้านด้วยนะคะ โอ้ศูนย์คนทุกคน โอ้โห พี่ยูนทำน่าเกลียดมากเลยอะพี่ยู <laughs> ศูนย์คนทุกคน หน้าจอเลขศูนย์อ่ะ โอ้โห สุดยอดมากพี่ยู คุณทำกับเราอย่างนี้ได้อย่างไรคะ เออ <laughs> <chuckles> ไม่นำส่งไม่พอนะ ไม่พาเทวดานางฟ้ามาหาไม่พอนะทุกคน ยังเอาคนเราไปหมดเลยดูสิศูนย์คนทุกคนค่ะ เออ คิดดูตอนลงไลฟ์มันจะได้ถึงสามชั่วโมงไหม <chuckles> โอ้พี่ยูไม่น่ารักเลยเนาะน้องน้องเล็กเนาะเออดูสิไม่พาลมบนลมล่างมาหาเราเลยนางเทวดานางฟ้าไม่เอามาให้เราเลยพี่ยูเนี่ยเออต้องบ่นพี่ยูหน่อยแล้วนะ <chuckles> น้องเล็กบอกมีอยู่คนเดียวใช่ไหมเออดูสิเนี่ยคุณน้ำฝนก็อยู่คุณบุญนำก็อยู่น้องเล็กก็อยู่นะคะจ้องอ่านก็อยู่นะทุกคน <chuckles> ทุกท่านค่ะนะคะ มาดื่มกาแฟกันค่ะนะคะจากคุณบุญนำนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอตัวลงไปทำงานก่อนจ้ะพี่เพนได้เลยค่ะคุณบานขอบคุณคุณบานนะคะ อ่าพี่ยูอกหักใช่ไหมเออพี่ยูอกหักใช่ไหมอ่าต้องดูตอนลงว่าได้เท่าไหร่ใช่ค่ะประตูเออ <chuckles> คุยกันลืมล่ำลืมล่ำแล้วบอกมีศูนย์คนหน้าจอหน้าจอหลักอะประตูเออ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยพี่ยูอกหักเลยไม่ทำงานใช่ไหมเราเอาแต่ร้องไห้ใช่ไหมขอบคุณคุณบานนะคะขอบคุณคุณบานมากๆใครเอ่อใครจะกินกาแฟนะคะไปหาคุณบุญนำได้นะคะคุณบุญนำเสิร์ฟกาแฟแล้วก็ขนมเค้กนะคะทุกคน <chuckles> ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณป้าตู่ด้วยนะคะ อ่านเหยบอกว่าสองใช่น้องเล็ก <chuckles> มีอยู่สองจริงๆน้องเล็กเออ คุณบานสวัสดีค่ะนะคะจากคุณบุญนำนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกท่านค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณป้าตู่ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ สี่สิบแล้วทุกคนอีกห้านาทีนะคะเอาอีกห้านาทีก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะทุกคน อยู่ด้วยกันสี่สิบห้านาทีพอแล้วนะคะวันนี้ได้ขึ้นมาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆพอได้ตัวเองก็ แบบ